สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใจเย็นๆนะคะ อ่ะ ให้เวลาในการสั่นในการเตรียมตัวฟังคำตอบด้วยการฟังผลประเมินการทำงานของเอ๋ยในช่วงออดิชั่นที่ผ่านมาก่อนนะคะ ส่วนที่อ่อน คำว่าอ่อนในที่นี้ไม่ได้อ่อนไม่ได้อ่อนมาก แต่ว่าอาจจะต้องพัฒนาเยอะหน่อย ก็น่าจะเป็นเรื่องของกำลังในการร้องเพลงนะคะ คือเสียงเพราะทุกอย่างดี แต่ร้องเพลงแล้วไม่แข็งแรง เบาบาง เหมือนสายลม
ค่ะ
พี่ก็ต้องการความหนักแน่นจากการร้องเพลงของเอ๋ยมากขึ้น บุคลิกภาพก็ก็เห็นว่าบางทีก็ร่าเริง บางทีก็เครียด เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอยากจะบอกว่ามันไม่มีอะไรต้องเครียดหรอก การทำงานในวงการมันเป็นเรื่องสนุกนะคะ ก็ถ้าคลายความเครียดลง เอ๋ยก็จะเป็นคนสดใสน่ารักมากยิ่งขึ้น นอกนั้นการเต้น การ เป็นพิธีกร แล้วก็การแสดงบทบาทเนี่ยออกมาในเกณฑ์ที่ดีมากทีเดียว ก็เรียกได้ว่าภาพรวมทั้งหมด เอ๋ยน่าสนใจนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าย CHO Music เลือกน้องเอ๋ยเป็นศิลปินคนใหม่ของเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ก็โอ้ยน้ำตาแตกร้องไห้แบบร้องเลยค่ะ <laughs> ร้องน้ำตาคลออะไรอย่างเงี้ยสั่นคือเพราะว่าเราก็ถามว่าเราคาดหวังไหมเราก็คือจริงๆอ่ะวันเนี้ยมาวันก่อนๆอ่ะก็คาดหวังค่ะแต่วันนี้มาเหมือนแบบพอเรามาเห็นทุกๆคนแล้วเราก็ คือทุกคนมีโอกาสได้หมดทุกคนมีสิทธิ์หมดแล้วเราก็ไม่สามารถคิดด้วยว่าใครจะได้ใครไม่ได้ก็เลยคิดว่าโอเคถ้าได้ก็ดีส่วนเรื่องความสามารถก็คงจะได้รับการพัฒนาค่ะเพราะว่าเราก็ได้มาเรียนทั้งเรียนเต้นเรียนร้องเพลงเรียน เอ่อต่างๆมากมายก็คงจะได้เปลี่ยนแปลงน่าจะได้มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องแบม สาวสวย โอ้ วันนี้สวยมาก เอ่อ น้องแบมคะ ก็ ภาพรวมทั้งหมดจากที่เราประเมินกันมา ในส่วนของแบมเนี่ย เอาส่วนที่ทุกคนชอบแบมที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมการสาวสวยของพี่เนี่ยนะคะ จะชื่นชมมากในแง่ของที่แบมเป็นคนสวย สดใส น่ารัก แต่พี่ก็ฝากไว้ด้วยใจจริงเหมือนกันว่า ต้องเรียนร้องเพลงจริงจังนะคะ
สิ่งที่ทางค่ายมองเห็นอีกอันหนึ่งอะค่ะที่พี่คิดว่าน้องแบมเป็นก็คือน้องแบมอะพี่พี่คิดว่าน้องแบมอะคิดว่าตัวเองไม่ได้ ตั้งแต่เข้ารอบลึกๆอ่ะพี่ก็คิดว่าน้องแบมเองอ่ะคิดว่าตัวเองไม่ไม่ได้อ่ะทุกครั้งนะคะ อันนี้แหละมันทำให้ทุกอย่างเวลาน้องแบมแสดงออกมามันก็เลย อาจจะไม่สามารถเอาชนะใจหรือเอาคะแนนจากคุณครูแต่ละท่านได้นะคะเป็นเพราะ หนูประเมินตัวเองไปซะแล้วแบบนั้นอ่ะพี่เสียดายมากนะเพราะพี่ชอบหนูมากนะคะขอแสดงความเสียใจกับน้องแบมด้วยนะคะ
สู้ๆค่ะ โชคดีค่ะ ขอบคุณมากแบม
ก็ทำเต็มที่แล้วอะค่ะ แล้วก็บางทีการร้องเพลงอาจจะไม่ถนัด เพราะว่าก็ชอบทางด้านพิธีกร แต่ถ้า มีโอกาสได้ร่วมงานก็อาจจะได้เป็นพิธีกรก็ได้ ก็ก็โอเคนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญนั่งครับ
สาวสวยของเรา น้องนก แต่มาดูคะแนนทุกๆด้านรวมกันดีกว่า ปรากฏว่าการเต้น ซึ่งเป็นคะแนนที่ครูซิมประเมินถนัดที่สุด น้องนกอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง นั่นหมายถึงว่า อาจจะต้อง พัฒนาให้จริงจังนะคะ การ พูด การแสดง แล้วก็บุคลิกภาพน้องนกดีมาก
เพราะฉะนั้นพี่ว่าครบ นะคะน้องนกเหมาะที่จะเป็นศิลปินคนใหม่ของค่ายโชว์แน่นอนนะคะดีใจด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีค่ะ เตรียมตัวเรียนร้องเรียนเต้นอย่างหนัก
ขอบคุณค่ะ
มีโอกาสแล้วเรารอดูหนูอยู่นะ โชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ รู้สึกว่าแบบผู้ใหญ่ให้โอกาสอะค่ะเพราะว่า เราก็ไม่ใช่คนที่แบบดีอะแบบไม่ใช่คนดี perfect แล้วท่านก็ยังให้โอกาสเราก็ดีใจดีใจมากดีใจจริงๆแบบโหน้ำตาไหลแบบ <laughs> น้ำตาไหลจริง
เชิญนั่งครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
เออ ก็รออยู่เหมือนกันว่าจะสวัสดีไหม
พร้อม
พร้อมไหม คิดว่าตัวเองจะได้ไหม
ก็ ปานกลางฮะ
ปานกลาง มันก็ปานกลางจริงๆแหละตูน คือ ข้อดีของตูน พี่คิดว่าพี่เคยบอกไปแล้ว ตูนเป็นคนพูดเก่ง เป็นคนพูดเป็น เป็นพิธีกรที่ดีได้ แล้วก็มีบุคลิกภาพมั่นใจ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นดาบสองคมอย่างที่บอก อยากให้เรียนรู้การใช้มันให้เป็น ถ้าตูนรักษาความพอดีนั้นได้ แล้วใช้ให้เป็น ตูนจะเป็นคนที่ไปได้อีกไกลมากในทุกๆด้านนะคะ ส่วนการร้องแน่นอนตูนก็เป็นคนร้องเพลงดีอยู่แล้ว
ที่แอบดูน้องตูนมาตลอดทุกรอบออดิชั่นนะคะ หนึ่งเด่นเด่นเพราะว่าน้องตูนพี่ว่าน้องตูนรู้อยู่แล้วล่ะว่าน้องตูนมีบุคลิกหน้าตาอะไรที่ค่อนข้างพร้อมสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยคิดว่า น้องตูนน่าจะพัฒนาแล้วก็เป็นศิลปินคนใหม่ของเมืองไทยได้ เพราะฉะนั้นเราเลือกน้องตูนนะคะเป็นศิลปินของค่าย CHO Music ค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ได้เจอกันอีกนานแน่นอนลูกยินดีด้วยจ้า
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเบียร์ ไงจ๊ะ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นพวกพี่ก็ตื่นเต้นเอาอย่างนี้โดยส่วนตัวก่อนจะบอกว่าเราเห็นเบียร์มานาน ละหลายปีก็ต้องเรียกบอกว่า คือรู้ว่าน้องเบียร์เป็นคนซึ่งมีความรักในการ ที่จะทำให้ตัวเองก้าวเดินเข้ามาอยู่ในถนนตรงนี้มานานแล้วเราก็รู้สึกประทับใจ ในความพยายามของเบียร์นะครับทั้งหมดที่เราเคยเห็นเบียร์มาก็ดีขึ้นมาตลอดแล้วก็อยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นคนร้องเพลงใช้ได้
ทางค่ายคิดว่าน้องเบียร์อาจจะยังไม่เหมาะที่จะเป็นศิลปินของค่ายโชว์นะคะ เสียใจด้วยจริงๆค่ะ
อนุสิทธิ์
นี่ครับ
เชิญนั่งครับ
ผมครับ
นี่เหลือรออยู่
คนสุดท้ายครับ
คนสุดท้ายแล้วรู้สึกยังไงกับการเป็นคนสุดท้าย
ก็ตื่นเต้นครับ
โดยรวมนะครับแบงค์ได้คะแนนประเมินจากกรรมการทั้งหมดจากการออดิชั่นที่ผ่านมาครูซิมเห็นว่าเรื่องการแสดงการเต้นก็ดีมากหรือเปล่าคะ
อี
อ่า ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ดีมากทั้งหมดจะ มา กลบในด้านของการร้องซึ่งดีปานกลางได้หรือเปล่าเพราะว่าเราต้องการศิลปินซึ่งร้องเพลงเก่งเต้นได้พูดเป็นนะคะดังนั้นในส่วนของการร้องน่าจะเป็นส่วนเดียวที่เป็นคะแนนที่น้อยที่สุดของแบงค์กับเรื่องอื่นๆถ้าจะเทียบกันแต่มันก็ไม่ได้น้อยมากจนชนิดที่เรียกว่า โหเราต้องขีดค่าแบงค์ออกไปและนั่นคือสาเหตุที่ทำไมแบงค์ถึงติดเข้ารอบมาจนถึงรอบสุดท้าย กับอีกเรื่องนึงที่พี่นับถือก็คือเรื่องของการที่แบงค์พยายามต่อสู้ที่จะทำ ในสิ่งที่แบงค์รักไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไร
คุณคือศิลปินคนใหม่ของค่าย CHO Music ค่ะ
ขอบคุณครับ
และเป็นผู้รับฟังการประเมินคนสุดท้ายดีใจด้วยเอ บีบคอฉันทำซะใจเสีย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันขอบคุณครับ
ดีใจดีแบบเหมือนแบบ ตอนที่มันอะไรที่มันอัดอั้นอยู่ตอนแรกก็ปวดท้องปวดมันหายไปหมดเลยครับมันโล่งมันแบบเหมือนแบบคือยอมรับว่าเราก็ทำอย่างนี้มาหลายครั้งแล้วก็ผิดหวังทุกครั้งอืมอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ได้ได้รับคำตอบรับว่าได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกดีดีดีมากๆครับ
และทั้งหมดคือชมหน้าของผู้ที่ผ่านการออดิชั่นทั้ง สิบสาม คน โดยสมาชิกคนสุดท้ายคือน้องแพน ที่ทางค่าย Show Music and Entertainment ได้วางตัวเอาไว้ ให้เป็นหนึ่งในสมาชิกของวงแวม หลังจากให้ชิมลางซิงเกิลพิเศษ Turn Me On กับศิลปินรุ่นพี่ไปก่อนหน้านี้แล้ว และนี่ก็คือ สิบสี่ ศิลปินของค่าย Show Music and Entertainment แวม และชู คือชื่อวงของพวกเขา นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเป็นศิลปิน เส้นทางของเขาเหล่านี้จะเป็นอย่างไรต่อไป วันพรุ่งนี้เรามาทำความรู้จักกับพวกเขา ศิลปินใหม่ของค่าย Show Music and Entertainment กันครับ
คือก่อนหน้านี้เต้นไม่เป็นเลยครับ แล้วก็ได้ไป train นิดหน่อยที่เกาหลีประมาณเดือนหนึ่ง แล้วก็ใช้ทักษะที่เขาสอนมาเนี่ยบวกกับท่าที่เราเห็นใน เอ็ม วี หลายๆอันเนี้ยมาประกอบมาคิดเองมาเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยก็ลองเต้นคือไม่เคยเต้นต่อหน้ากรรมการจริงๆจังเลยครับ
ค่ะก็รอบแรกนะคะออดิชั่นรอบแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะเข้ารอบนะคะ กังวลเหมือนกันค่ะเพราะไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลย ก็เปิดประตูเข้ามารู้สึกตื่นเต้นหนักกว่าเดิมค่ะ ตั้งแต่วันนั้นนะคะ เตรียมกันวันนั้นเลยค่ะ